อุ้ยพี่ต้าอะไรอ่ะ
จักรจันทร์
ไหนเอามานี่ใกล้ๆสิ ให้กล้องดูใกล้ๆดิ โอ้โหลิต้าจับจักรจั่นแล้วนะครับหนึ่งตัว
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอเชียงของค่ะ ตอนนี้เรากำลังมาทำภารกิจ จับจักรจันทร์ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราหนูจะได้จักรจันทร์ ว้าว ไปกันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะได้มากี่ตัว อ่ะเรามาดูกันเถอะ ทุกคนเคยเห็นโคมไฟสีม่วงแบบนี้หรือเปล่า
นี่นะครับโคมไฟสีม่วงแบบนี้หลอดไฟสีม่วงแบบนี้เขาใช้ดักอะไรคะ
ฮะ
เขาใช้ดักอะไรคะ
ดักแมลง
โอเค
แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามีอะไรอยู่แถวๆนี้สักอย่าง
อ่ะอุ้ยพี่ต้าอะไรอ่ะ
จักรจันทร์
ไหนเอามานี่ใกล้ๆสิ ให้กล้องดูใกล้ๆดิ โอ้โหลิต้าจับจักรจั่นแล้วนะครับหนึ่งตัว นี่ตัวแรกของวันนี้ดีใจไหม
ดีใจ
โอ้ยอ่ะเอามาจับใส่ในนี้เหรอมาจับใส่ในถังโอเค ได้หนึ่งตัวแล้วนะครับ
บ้าทุกคนไปดูกันนี่
อีกตัวแล้วเหรอ อ๋อค่อยๆจับดู
อุ้ย
อุ้ย
ได้อีกแล้วค่ะแบบเอาใส่กันเลย
ได้อีกแล้วเหรอ เอาเร็วๆเอาใส่กัน โอ้โหนะครับตัวที่สองของวันนี้ โอ้ได้สองตัวแล้ว
นี่
ไหนสองตัว โอเคเลย เก่งมากไหนเยี่ยมให้ดูหน่อยสิ โอ้โห
ทุกคนรู้ไหมจักจั่นเป็นสัตว์ไม่มีพิษและเป็นตัวชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ในบริเวณนี้ด้วยค่ะ ถ้าหากว่ามีจักจั่นเยอะๆพื้นที่นั้นก็จะมีที่ความอุดมสมบูรณ์มากแต่ บางปีจักจั่นก็ไม่ออกมาเลย จักจั่นนั้นเป็นสัตว์ ที่เป็นอาหารของคนที่เมืองอย่างภาคเหนือภาคอีสานด้วยค่ะอร่อยนะ
ลิต้าเคยกินด้วย
ใช่อร่อยมากแต่ต้องเอาอะไรออกก่อนรู้ไหม
อะไรคะ
ปีกยังไง
ปีกมันเหรอโอเคค่ะ แล้ววันนี้เก็บได้กี่ตัวแล้วคะ
ไอ้สองตัวเอง
โอเค
Oh my god.
วันนี้จะได้กี่ตัว
เอาทั้งหมด
โอ้โอเคโอเคเดี๋ยวรอตอนติดตามตอนต่อไปนะแป๊บหนึ่งค่ะ
ถ้าทุกคนจักจั่นที่นี่ไม่มีเคยเยอะเลย
ไม่เยอะเลยเหรอ รอนานมากเลยเนี่ย จะได้ไหมเนี่ยคืนนี้
ได้
โอ้
ไม่ได้จักจั่นหลายตัวเลยได้แต่2ตัว
Oh my god!
ไม่เป็นไรเนาะ โอเค
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูเอาเนาะ
อ๋อพรุ่งนี้จะมาอีกเหรอ ไม่น่าจะได้มาแล้วนะกลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าขึ้นมาเนี่ย
อ๋อตอนเช้ามันก็ไม่เหลือแล้วแหละไม่มีอะไรเหลือแล้ว
เหลือ
โอเค
ทุกคนค่ะ เดี๋ยวหนูขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายฝากช่องด้วยนะคะน้องริต้าออนทัวร์ บ๊ายบายก่อนนะ Subscribe Facebook น้องริต้าออนทัวร์วันนี้เวลาของหนูแล้วค่ะพบกันใหม่ใน EP หน้าวันนี้ หนูต้องลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย
ได้แค่2ตัวเองรอตั้งนาน
แม่
เงี้ยว
บ๊ายบายแม่
Thank you.